คนเกิดวันศุกร์สวัสดีครับ วันนี้วันสงกรานต์เนาะขอให้คนมีความสุขทุกคน ดูดวงแม่นสุดกับอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรม ดูแล้วทำ4อย่างต่อไปนี้เสริมบุญเสริมบารมี 1. กดหัวใจ 2. พิมพ์คำว่าสาธุ 3. กดริบบิ้นสีขาวเพื่อให้เป็นสีเหลืองเป็นการติดตามดวงประจำวันทุกวัน 4. กดแชร์ก็ได้บุญแล้วครับ คนเกิดวันศุกร์ได้ไพ่ราชาถ้วย King of Cup ราชินีดาบ Strength หนึ่งดาบฤาษี Hermit แม่ความใจบุญระดับหนึ่งต้องบอกว่าคนวันศุกร์นี่แหละครับ ดูแลช่วยเหลือเกื้อกูล เรื่องของการงานมีความรับผิดชอบ มีความละเอียดทำทุกสิ่งทุกอย่าง โดยเฉพาะคนที่ทำหน้าที่จิตสาธารณะวันนี้ อาสาตำรวจทหารแพทย์ บุคคลต่างๆทำหน้าที่ดูแลเอาใจใส่ทุกคนช่วยเหลือเกื้อกูลใครที่เดือดร้อนใครที่มีปัญหานี่แหละครับ ด้วยอิทธิพลของไพ่ฤาษีจิตเมตตา หรือแม้กระทั่งอยู่ในกลุ่มบริการอาหารขนมนมเนย มีฝีมือเอาใจใส่ส่งให้ถึงที่ติดต่อพูดคุย โทรมาปุ๊บ มีฝีมือสักอย่างมุ่งมั่นนักบริหารตัวเก่งตัวยงเลยครับ วันนี้เรื่องของการเงินครับ มีเรื่องของการใช้จ่ายอยู่เสมอ เพราะว่าต้องปกป้องคนในบ้าน คนในครอบครัว ให้คนในบ้านคนในครอบครัว มีความสุขที่สุดอาหารของกินก็จัดเต็มครับ จะมีโชคมีลาภครับ ดวงดีกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชค เพราะฉะนั้นใครมีโอกาสไปกราบไหว้นะครับสถานที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ตำหนัก หรือแม้กระทั่งนะครับ เรื่องของศาลหลักเมือง สถานที่ทุกอย่างที่ทุกคนศรัทธามีโอกาสนะครับ เสี่ยงเซียมซีไว้บ้างนะครับเขย่าเซียมซีจะได้เลขสิ่งใดนำมาเสี่ยงโชคได้ครับ เรื่องของความรักครับ ดูแลเอาใจใส่ครอบครัวมีความผาสุกลูกหลานบริวารอภิชาตบุตรนี่ครับมีความสุขคุณพ่อคุณแม่ยิ้มนะครับ เพราะวันนี้เป็นวันเรื่องของความสุขครอบครัวอันดับหนึ่งเหมือนกันนะครับค่ำลงไปก็กินอาหารทานกัน ส่วนวันที่ 14 ก็จะเป็นวันครอบครัวเต็มที่ เพราะฉะนั้นเราก็จะให้กับครอบครัวทุกสิ่งทุกอย่างสำหรับคนโสดครับ วันนี้พลาดไม่ได้นะครับ เพราะวันนี้ต้องเป็นวันโชว์ผลงานนี่ครับ ไปเล่นสงกรานต์ King of Cup วันนี้ต้องมีของปล่อยของออกไป มีความปิ๊งปังสนุกสนานร่าเริงแน่นอนเขาเรียกว่ามีสิ่งใดแสดงให้คนนะครับเขารักเขาชอบมีเสน่ห์พูดคุยสนุกสนานเรียกว่านะครับ ความสุขของแต่ละคนแล้วกัน จะเป็นยังไงต้องโชว์ของพบรักแน่นอน เรื่องของสุขภาพครับ ไม่มีพยานอันตรายใดทั้งสิ้น ดูแลเอาใจใส่ทุกคน เพราะฉะนั้นคนที่เจ็บป่วยอยู่จะดีวันดีคืนแน่นอนครับ